นี่ บ่มีหม่องตีนะพี่น้อง ดากบ่ปูดนะครับ นี่หัวงามๆจบๆเลย อ่ะผ่านเอาสั่งกิโลมึงกันนะ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง FC แล้วก็ท่านผู้ชมสุขูสุคนครับ ตอนนี้อยู่ในช่องหนองแฝกอินดี้นะครับ เดี๋ยวพบพ้อกับช่างคุณเพิ่นสิอัดขนาด4 หุนนะครับ ช่างคุณเรากำลัง ไฮไส้ ชุดนี้ชุดจริงนะครับ จูดมานี่สามบั้ง ขั้นต่ำ170นะครับ จากทีมงานหนองแฝกอินดี้ของเฮา วิธีเคาะทรายนะครับ ของช่างคุณ จะเป็นยังไง ประมาณนี้นะพี่น้อง ทรายมันก็สิบกลงไปเนาะ แล้วก็เคาะปากสองเทื่อนะครับ ข้างละสองเทื่อ นี่ เดี๋ยวที่บอกรายละเอียดให้พี่น้องได้เบิ่ง มันสิเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ปิดฝาบล็อกนะครับ ปิดฝาบล็อกแล้วก็ขันน็อต หลังจากเราขันน็อตนะครับ พี่น้อง ขันน็อตแล้วเราก็เอามาใส่ ตัวอัดเฮานะครับ เป็นหัว ผมจะเป็นแบบโยกจังซี่นะพี่น้อง แบบสมัยเก่านะครับ มือหัวนะครับ เฮาสิใส่อยู่ 15 กรัม รวมกระจอกนะครับ ช่างคุณเพิ่นสิอัดนี่เบิ่ง พี่น้องมารอชมรอเชียร์ มือหัวมือข้อผมสิใส่ตาชั่งเบิดนะครับ แต่ว่ามือลำตัวผมสิใส่กระจอกตัวนี้นะครับ นี่พี่น้อง มือหัวสัตว์แรกนะครับ ใส่สัตว์เดียวนะครับ พี่น้อง บ่ได้ใส่สองสัตว์ ช่างคุณโชว์ฝีมือเลยนะครับ บั้งนี่สิเป็นยังไง สิงามบ่งาม พี่น้องค่อย ชมค่อยเชียร์ค่อยติดตามนะครับ สัตว์แรกนะครับเฮาสิอัดอยู่ 35 บ่ 40 บ่ สัตว์แรกอัดอยู่ 40 นะครับ เจผมมันสิเป็น แบบนี้นะครับ พี่น้อง เอาเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ เบิ่งเจ เบิ่งเจช่างพูนเจ้า 35 ถึง 40 นะครับ สัตว์แรก บัดนี้หยอดน้ำครับ เขาสิหยอดน้ำใส่ หยอดน้ำเข้าไป โอเค หยอดน้ำแล้ว บัดเทื่อนี้เฮามาชั่งมือข้อครับ มือข้อสิใส่สามสัตว์ มือข้อสัตว์แรกนี่ใส่ 12 กรัมนะครับ สัตว์แรกสิใส่ 12 กรัม โอเคนะครับ รวมกระจอก 12 กรัม แล้วก็อัด 50 เบิดนะครับ พี่น้อง ข้อสัตว์แรกคือใส่ 12 นะครับ บัดนี้ข้อสัตว์สองใส่ 14 นะครับ ข้อสัตว์สองมาชั่งไว้เลย 14 นะครับ กระจอกผมนี่เป็นจั่งซี้นะครับ บัดนี้เฮาสิชั่งข้อสามนะครับ พี่น้อง ชั่งข้อสามนี่ 15 นะครับ ชั่งข้อสาม 15 นะครับ บัดทีนี้ลำตัวนะครับ ลำตัวผมสิใส่กระจอกนี่เบิดเลย เพราะว่าผมตวงมาแล้วนะครับ คืออัดยัดเนี่ยแน่นแล้วก็คือได้เลยนะครับ พี่น้อง อาจสิเสียงดังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวช่างพูนสิอัดให้เบิ่ง ผลงานสิเป็นจั่งใดพี่น้องคอยติดตามนะครับ เฮาอัดไปนะครับ พี่น้อง เบิดสากแรกนะครับ เบิดสากแรกมันก็มา มันก็บ่ถึงเคิ่งนะครับ บ่ถึงเคิ่ง เฮาก็สิได้ฮ่ายทราย ฮ่ายทรายอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่น้องลางคนก็บ่ทันเข้าใจว่าเป็นหยังคือฮ่ายทรายรอบสองนะครับ เป็นหยังคือฮ่ายทรายรอบสอง มันยุบนะครับ พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮ่ายทรายรอบสอง ช่วงก้นมันจะปูดนะครับ มันจะป่อง เพราะว่าทรายมันยุบลงไป แล้วก็มันมีแรงอัด ทรายมันสิดันขึ้นมาแล้วมันสิป่องนะครับ ให้เข้าใจตรงนี้นะครับ นะ เห็นบ่พี่น้อง เปิดออกนะครับ เปิดออกนี่คือฝานี่สิบ่มี มันสิยุบลงไปเลยนะครับ เป็นเส้นนะครับ สำหรับมือเก่ามือใหม่นะครับ มือเก่าเพิ่นก็เข้าใจแล้วล่ะในการอัด เขาก็เน็กลงไปเลยนี่ ใส่รอบสองนะครับ เน็กลงไปเลย อัดมันแน่นๆนะครับ คุ้มให้ได้นะครับ การที่อัดบั้งไฟงาม ถ้าให้รอบเดียวเฮ็ดจังได๋ก็ดากปูดนะครับ ผมเฮ็ดมา อันนี้คือสูตรทางเฮานะครับ สูตรทางหนองแฝกอินดี้ อัดเข้าไปเลยนะครับ ตอกอัดเข้าไป ให้มันเกียบ ให้มันอัดแน่นเท่าใดแฮ่งดีนะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันจะบ่มีบั้งปุ้งเลยนะครับ มันจะบ่มีบั้งปุ้งท้ายเลยนะครับ ถ้าเฮาบ่ให้ทรายรอบสองนี่ มันสิปุ้งช่วงนี้ครับ ช่วงสากสุดท้าย ซื่อโปรมือผมนะครับ นี่ครับ ลำตัวมันสิประมาณนี้นะครับ แต่ว่าช่างคุณเราสิอัดในงามจังซี่บ่นะครับ ลำตัว 4 หุนนะครับ ยาว 12 เซนนะ 32 นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ออกสไตล์กันเบิดเลยบั้งไฟ อัดขี้เถ้าแล้วนะครับ พี่น้องพยายามเบิ่งสากให้ดีนะครับ สัตว์ร่องสุดท้ายกับสัตว์ขี้เถ้านี่ มันสำคัญนะครับ เฮ็ดให้มันตรงๆ ซื่อๆ เพราะว่าดากบั้งไฟเฮาจั่งบ่กินทางใดทางหนึ่งนะครับ พอสำคัญนะครับ สัตว์สุดท้ายนี่ สัตว์ขี้เถ้านี่ ซื่อบ่ล่ะ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ใส่ขี้เถ้าใส่หยังแล้วเรียบร้อย ช่างคูณจะเป็นยังไงครับ บล็อกนี้นะครับ ผมสั่งจากอาจารย์คนผีมือนะครับ ผมสั่งมาครับอาจารย์คนผีมือ อัดมือเปียกมันสิ ทรายมันสิเปียกนะพี่น้อง เอาทรายออกซะก่อน ทรายมันเปียกออกซะก่อน มันจะบ่สมกันกับไอ้ม้วนมันแห้งนะครับ เพราะว่ามือผมอัดอยากเป็นน้ำนะครับ 4 หุน สำหรับ 4 หุน ทุกรุ่นนะครับ อัดเป็นน้ำเบิด โอเค เอามาทอสูบเบิ่งกันนะ สิเป็นจั่งใด นะ วิธีเอาออกพี่น้อง ช่างคุณนี่เป็นจั่งใด คอยชมผลงานนะครับ ช่างประจำค่ายครับ ช่างคุณเพิ่นมักอัดบั้งไฟกับตำมือ แต่ว่าแต่งหางกับควงฮูเจาะฮูนี่บ่แม่นเพิ่นดอก คนละสไตล์ แต่ว่าอัดกับตำมือแม่นเพิ่นแหละ มัก ออกแล้วบ่ ออกไว หัวสิงามบ่ ป๊าด ลำตัวเป็นตาใหญ่แท้ โอ้ย ทรายมันติดซื่อ โอ้ย แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ ทรายคือติดวะ
มันติดแหละ บ่ได้ของไง
เอาเบิ่งหัวก่อนนะ เบิ่งหัวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ โอ้ งามอยู่ดอกคุณ ไปอาบน้ำเท่ากัน เดี๋ยวมากินแกง อ้าว มันสิแจ๋วอยู่บ่ ฮะ อาบน้ำ อาบน้ำเดี๋ยวสิชั่งให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ อยู่นำทรายบ่บัด คันให้ทรายดี แล้วก็ทรายเฮาจะบ่หยาบเกินไป จะบ่ละเอียดเกินไปนะครับ มันสิออกมาจังซี่เลย สวยๆ งามๆ จังซี่เลย นี่ บ่มีหม่องตีนะพี่น้อง ดากบ่ปูดนะครับ นี่ หัวงามๆ จบๆ เลย ฮะ ผ่าน เอาชั่งกิโลเบิ่งกันนะ เดี๋ยวสิชั่งให้พี่น้องเบิ่ง มันสิเกณฑ์มันสิอยู่ 4 ขีด 2 นะครับพี่น้อง 4 ขีด 13 นะครับ สูสีกันนะครับ ขาดอยู่สัดหนึ่ง พี่น้อง เป็นไง ช่างคุณ สุดยอด ฝากพี่น้อง เอา ฝากพี่น้องเนี่ย
ฝากพี่น้องติดตามช่องหนองแฝกอินดี้นำด้วยครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด